ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วง หยิบมาฝากสนับสนุนโดย
รู้รอบตัว
สายการบินแอร์เอเชีย
รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าว บอกเก้าเล่าสิบ
ท่านผู้ชมครับหลายๆคนคงคิดถึงผู้หญิงคนนี้หลายๆคนอยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงยังจะสวยอยู่หรือเปล่าขอต้อนรับคุณแอนนี่บรูควันนี้มากับคุณมรกตอัมพรพิสุทธิ์เลิศครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะพี่
่ะ
มดดำ
มดดำ
นี่
คิดถึงจุงเบย
สวัสดีค่ะนุ้ย
จะ
คิดถึง
ลูกกี่ขวบแล้ว
6 ขวบแล้วค่ะ
อุ้ยโตแล้วนะ
ใช่โตแล้วโตแล้ว อันนี้ก็คืออยากจะบอกพี่มดดำเลยว่าจริงๆอ่ะแอนเนี่ยอีกนิดเดียวจะถึงหลักสี่แล้วนะ แล้วเขาทำงานหนัก เพราะว่าเขาต้องทำงานคนเดียวใช่ไหมทำงานหนักแล้วก็ไม่มีเวลาพักผ่อน
เดินทางบ่อย
เดินทางบ่อย นอนน้อย นอนน้อยแล้วนอนน้อยจริงๆนอนวันหนึ่งแค่2-3 ชั่วโมงเอง
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เราทำงานแล้วบางทีหัวสมองมันไม่หยุดมันจะคิดเอ้ยแล้วต่อไปเราจะทำงานอะไรต่อไปจะมีอะไรจะมีอะไรจะทำอะไรต่อ
แล้วตัวเองก็บอกว่า
ไหนต้องดูแล
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมติว่างปุ๊บสิ่งหนึ่งคุณจะอยู่กับลูกให้เยอะที่สุดถ้าจะเยอะได้
ลูกด้วย
ใช่ค่ะ
รับส่งเองไหม
ก็เกือบจะที่จะเท่าที่จะทำได้ แต่ที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าเราจะทำงานหนักแค่ไหนตัวเราเองสำคัญที่สุด เขาบอกว่าตัวเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับสวนดอกไม้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลสวนดอกไม้ให้ดีผีเสื้อก็ไม่บินมา
แต่ครั้งหนึ่งเขาบอกปัญหาผิวหน้าของคุณเกิดจากสภาวะความเครียด
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็สภาวะหลังคลอดบุตรหรือทุก
ใช่
อืม
สิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นกับคุณหมดเลย
มันปัญหามันไม่ได้มีแค่นั้นคือหนึ่งอายุของเราเนี่ยเยอะแล้ว บอกได้เลยว่าเยอะแล้วนะคะสองนะริ้วรอยกระฝ้าใครบอกว่าลูกครึ่งเนี่ยสวยแล้วก็ผิวขาวมันไม่จริงอ่ะ
จะแก่เร็วลูกครึ่งอะไรแก่เร็ว
จะแก่เร็วแล้วก็ริ้วรอยมันก็จะมานะคะร่องแก้มแล้วก็พวกแบบเวลาเรายิ้ม หรือว่าแอนเป็นคนชอบยิ้มด้วยอ่ะมันก็จะมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กระฝ้าเขาเรียกว่าฝ้าเลือดฝ้าลมนี่พูดเหมือนชาวบ้านอ่ะ
คืออะไร
ฝ้าเอาคนมีลูกแล้วไม่รู้หรอฝ้าเดี๋ยวสักพักจะรู้
อ้าว
คือผิวมันจะเกิดฝ้าอันนี้จริงๆเขาบอกผู้หญิงที่มีลูก
ฝ้าเลือดฝ้าลม เลือดข้าง
ฝ้าเลือด
แล้วเนี่ย
ในอ่ะ
ฝ้าลม
เลือดข้างในมันจะแบบมันไม่ flow มันไม่เหมือนเราสมัยเราวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเวลาเรามีประจำเดือนหรืออะไรแบบนั้นอะมันจะรู้สึก flow แต่พอเวลาที่เรามีลูกแล้วมันไม่ได้ flow เหมือนเมื่อก่อน มันก็จะเกิดฝ้าขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือฝ้าเราคิดว่ามันจะเป็นกระธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องขอขอบคุณน้องเขียวแล้วก็บอกว่าพี่แอนนี่หน้าพี่แอนนี่เริ่มพังแล้วเริ่มไม่โอเคแล้ว หนูมีสิ่งที่จะทำให้พี่แอนนี่เนี่ยอย่าดีขึ้นพี่แอนนี่อยากลองใช้ไหมนี่ก็ลองใช้มาหลายหลายยี่ห้อแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันจะดีเหรออะไรเงี้ยน้องก็เลยบอกว่านี่เลยค่ะ Seven Wonder ก็เลยบอกพี่แอนลองใช้ดูเป็นคอร์สนี้ อยากจะให้พี่แอนลองใช้คอร์สนี้ดูแอนคิดว่าเอาหน้าไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็จะหลักสีก็ลองใช้ดูพอเราใช้ไปกระปุกแรกอยากจะบอกว่า 1 กระปุกนะใช้ 1 วันนะคะ ก็คือเช้ากับเย็น
คุณที่เอามาก็คือคุณ
คุณมรกต
มรกตมีโอกาสไปเจอแอนนี่ตอนนั้นสภาพผิวหน้าเขาเป็นยังไงบ้าง
เพราะคุณมรกตชื่อมรกตคือเขียวเห
เกี่ยว
เขียวค่ะ
รอ
คุณเขียว
อ๋อคุณไปเรียกเขาคุณเขียวเพราะเขาชื่อคุณมรกต
เอ อ
แม่ฉันก็เอ๊ะใครคือคุณเขียว
ใครคือคุณเขียวเออ
อ่ะอันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นสิ่งดีๆที่อยากแนะนำให้น้องแอนนี่เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้รู้จักน้องแอนนี่มาก่อนอยู่แล้ว
อ้าว พี่เขียว อายุมากกว่าพี่แอนนี่อีกเหรอฮะ
อันนี้บอกว่าอีก 2-3 ปีอันนี้อีกไม่กี่วัน <laughs> 7 หลักสีถูกต้องค่ะ
หลักสี่เลย
เออ
ก็สิ่งดีๆ อันเนี้ยมันสามารถที่จะทำให้ดูดีขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้อ่ะเดี๋ยวจะให้อันนี้ลองมาทดสอบกับมือดูเลยว่า
อืม
วันนี้เอาให้เห็นกันจะๆตรงนี้ว่ามัน
ทำไมอ่ะ
อันนี้เราของเราเป็นสูตรใหม่ล่าสุดเนาะ
จะรู้สึกครั้งแรกเลยว่าชุ่มชื่นใช่
สูตรใหม่ล่าสุดเพราะว่าเราเคยมาก็จะเป็นสูตรที่แล้ว
Seven Miracle
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้
แต่อันนี้ไม่ใช่มาเป็น Seven
Seven Wonder
มันคืออะไรมัน
Wonder
เข้มข้นขึ้นกว่าเดิม
ความพิเศษของเขา
อันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่า 1 กระปุก 1 วัน 7 วัน 7 กระปุก ใช้ให้หมดแล้วก็ควบคุมได้หมดเลย
ส่วนประกอบของมันคืออะไรอ่ะคุณมรกต
อันนี้ก็จะมี Oil Hydro Balance เป็นการรักษาสมดุลของหน้า หน้าไม่มันเกินไป
อืม
หน้าไม่แห้งเกินไป แล้วก็ทำความสะอาดให้ดีนะคะ อันนี้มันจะเหมาะกับคนไทยมาก ๆ เพราะว่าเป็นการคิดค้นจากท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์
ค่ะ
อ๋อเป็นคุณหมอเป็นคนคิด
นะคะ ใช่ค่ะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อให้เหมาะกับผิวคนไทย
ครับ
เราไม่ต้องไปใช้ counter brand นะคะ เพราะว่าอันนั้นน่ะคิดค้นมาเพื่อผิวของคนยุโรปทั้งแพงทั้งแพ้ด้วยนะคะ
อือหือ
อันนี้คุณภาพดีเยี่ยมรู้สึกได้เลย
อืม
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ฮะ
เออมันชุ่มชื่นขึ้น
ของ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นครีมสูตรที่พัฒนามาแล้ว
ใช่ถูกต้องค่ะ
ความพิเศษมันเหมาะสำหรับคนผิวประเภทไหนบ้าง
จริง ๆ แล้วเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ
ค่ะ
สามารถโทรไปได้ 028622000 ปลายสายเราจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำอยู่ บางคนบอกว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองผิวแบบไหน ใครที่ไม่รู้ไม่เป็นไรไปเล่าเลยว่าตัวเองมันช่วงไหนแห้งช่วงไหนเขาจะบอกให้เราได้ค่ะว่าเราเป็น
อืม มีปัญหาอะไร
ผิวอะไรนะคะอันนี้ปรึกษาฟรี
อืม
แล้วก็สำหรับใครที่สนใจวันนี้มีสิทธิพิเศษมอบให้ค่ะ ปกติมารายการนี้ลดกันสูงสุดนะคะ
อืม
50%แต่ว่าวันนี้สูตรใหม่ล่าสุดค่ะ ปกติเราให้ 50 สายแรกราคาจะพันนิด
อืม
ๆ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้ให้แค่ 30 และดูใจร้ายไหม
แล้วยังไง
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ลดให้เยอะมากกว่าทุกทีค่ะ ให้ 60%นะคะ ถ้าเกิดเมืองนอกสูตรนี้เนี่ยประมาณ 3,000 เมืองไทยนะคะ เฉพาะรายการนี้รายการเดียววันนี้วันเดียวนะคะ
จ้ะ
30 สายแรก เหลือเพียงแค่ไม่ถึงพัน 800-900 ก็สามารถสวยได้
อื ม
อ๋อเหรอ
ไม่ถึงพัน
ใช่ไม่เคยมีราคานี้มาก่อน
ไม่ถึงพันค่ะใช่
แล้วก็วันนี้วันสุดท้ายด้วยนะคะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้ด้วย 028622000 เฉพาะ 30 สายแรกเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะแล้ว
ฮะความพิเศษของครีมนี่เวลาใช้แล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไง
เออแต่ละวันมันจะเป็นยังไง
คือผลการใช้เนี่ยนะคะอย่างของแอนนะที่แอนสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ยอย่างแรกเลยคือเรานอนห้องแอร์ถูกต้องผิวต้องแห้งมากแน่ๆเลยนะคะหยาบกร้านแล้วก็ผิวมันจะชุ่มชื่นขึ้นนะคะอย่างวันที่2ถัดมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่า
ได้เลย ค่ะ
ริ้วรอยหรือว่าอะไรต่างๆมันค่อยๆจางลงมันไม่ใช่ว่าจางลงทันทีแต่มันค่อยๆจางลงวันที่3นี่เห็นได้ชัดเลยว่าจางลงแน่นอนนะคะแล้วก็วันที่4เนี่ยรู้สึกว่าหน้าเนี่ยขาวใสอมชมพูมีสุขภาพดีเลยนะคะแล้วสามารถยิ้มกว้างได้
อืม
อืมอืมอืม
เลยอ่ะแล้วก็ไม่กลัวด้วยว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าริ้วรอยยิ้มกว้างได้ตาเนี่ยสามารถหยีได้ อย่าไปบอกว่าโบท็อกเพราะว่าโบท็อกกับมันแพงไป เอานี่เลย Seven Wonder เนี่ยนะคะก็สามารถครอบคลุมทั้งหน้าของเราเนี่ยทำให้หน้ากระจ่างใสไร้ริ้วรอยนะคะแล้วก็ชุ่มชื่นมากๆด้วยประทับใจมากๆเลยในตัวนี้ที่สำคัญอยากจะเน้นว่าให้ใช้เป็นคอร์สอย่างตัวคอร์สแรกเนี่ยนะคะก็คือ
ค่ะ
1 กระปุกใช้ 1 วันเช้าเย็นแต่พอครั้งต่อไป
อืม
1 กระปุกก็คือใช้ได้ 2 วันเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ก็อยากให้ใช้เป็นคอร์สต่อเนื่องเพราะว่าคนเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอายุที่มากขึ้นในแต่ละวัน แล้วก็รวมไปถึงมลภาวะ ยิ่งเมืองไทยเป็นเมืองมีแดดนะคะฝ้ากระจะขึ้นได้ง่าย จุดด่างดำจะขึ้นได้ง่าย
อืม
วันนี้เรามาดูแลด้วยวิธีง่าย ๆ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นแบบ all in one แล้วก็ฟื้นฟูสภาพผิวให้ดีดูเด้งดูเด็กดูดีภายใน
อืม
7 วันเลย ก็ใครสนใจนะคะ 02862 2000 เฉพาะรายการนี้รายการเดียววันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ ให้เพียงแค่ 30 สายแรกค่ะ ก็ลดกันไปเลย 60% เรียกได้ว่าซื้อเป็นคอร์สตกต่อกล่องไม่ถึง 1,800-900 เท่านั้นก็สามารถที่จะทำให้หน้าคุณดูสวยดูใสมีออร่าได้
อ่ะ
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
วันนี้ขอบคุณทั้งคุณแอนนี่ทั้งคุณเขียวนะฮะ
เขียว
คุณมรกต
เอ๊ะใครคือคุณเขียว
ไปเรียกเขาเขียว
คุณมรกต
นะครับ
ไปเรียกเขาเขียว
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับที่แวะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เวียนมา
ขอบคุณค่ะ
กลับมาพบกับบอกเก้าเล่าสิบได้ใหม่ครับวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ